ตอนนี้สถานการณ์น้ำนะครับ บริเวณหน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน มีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.ตะพานหินนะครับ ได้นำกรวยยาง แล้วก็แผงเหล็กนะครับ มาปิดช่องทางการจราจรไว้นะครับ บริเวณหน้าโรงพยาบาลนะครับ จึงขอประชาสัมพันธ์นะครับพ่อแม่พี่น้องที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ที่ผ่านบริเวณหน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับ การจราจรบริเวณหน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับ ตรงจุดกลับรถตรงนี้จะเปิดเป็นทางเบี่ยงนะครับ เพื่อให้รถสวนทางกันนะครับ สองช่องทางนะครับ หน้าโรงพยาบาลตอนนี้สัญจรไม่ได้นะครับ เนื่องจากมีปริมาณน้ำที่ขึ้นมานะครับ บริเวณถนนนะครับ หนึ่งช่องทางการเดินรถนะครับ สังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้พ่อแม่พี่น้องนะครับ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังกรอกกระสอบทรายกันอยู่นะครับ ด้านในโรงพยาบาลนะครับ เปิดให้ใช้การได้ปกตินะครับ แต่ห้ามรถเข้าไปนะครับ ด้านใน